ตอนนี้นะครับอยู่ตรงเส้นทาง โคราชไปบุรีรัมย์นะครับ มันออกมาจากตรงนั้นนะประมาณ100 โลนะแต่ว่าตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณ สัก40 โลแล้วนะครับแล้วก็ ตัวเลขที่จับนะครับ ตอนนี้มันหมดแล้วนะครับก็คือแบบมันพอดีแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีปั๊มเลย นะครับเริ่มเสียวแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ไม่เคยขับ จนกระพริบนะอันนี้คือเทสนะครับ ก็8 ลิตรนะ 8.4 ลิตรได้อยู่ที่2น่าจะ210 กิโลนะครับ คำนวณคร่าวๆน่าจะ ผิดกันนิดหน่อย นะครับ แต่ก็ตัวเลขที่210นะครับ อันนี้ก็เข้า พื้นที่ที่มีแสงแล้วเมื่อสักครู่ก็มืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ลุ้นนะครับปั๊มน้ำมัน รถมันจะวิ่งได้แค่ไหนนะ